เรื่องน่ารู้ของ สีเผือกคนด่านเกวียน อิศรา อนันตทัศน์ หรือ สีเผือกคนด่านเกวียน เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่อำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคาย เข้าเรียนประถมศึกษาย้ายมาอยู่โคราช ชีวิตในวัยหนุ่มของสีเผือกจะเป็นในลักษณะเกเร หัวดื้อ สีเผือกสอบติดคณะเกษตร เขาถือเป็นเด็กเกษตรคนเดียว ที่เข้าไปอยู่กับพวกศิลปะในกลุ่มผู้ต่อต้านเผด็จการได้เพราะด้วยความที่สีเผือกเคยเรียนทางด้านออกแบบมาก่อน เลยมีโอกาสได้มาพบปะคบหาอยู่กับกลุ่มของมงคลอุทกรวมถึงพรรคพวกคนอื่นๆ ที่ได้เข้ามาร่วมขบวนการ สิบสี่ ตุลาจนได้รู้จักกับสุรชัยจันทิมาธร และพงเทพกระโดนชำนาญ ในช่วงนั้นตัวสีเผือกเองยังไม่ได้สัมผัสกับทางเพลงเท่าไหร่ จนเกิดมีวงคาราวานขึ้นมาตอนยุค สิบสี่ ตุลา แต่พรรคพวกนี้เข้าป่ากันหมดพวกที่หนีตายหลังตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า อย่างพวกงาคาราวาน หมู พงเทพ หว่องมงคลอุทก ก็เข้าป่ากันหมด แต่สีเผือกซึ่งสอบบรรจุเป็นครูได้ ด้วยความที่คุณพ่อของสีเผือกเป็นครู ก็มีความตั้งใจที่จะให้ลูกชายได้เป็นครู สีเผือกเลยตัดสินสอบเข้าเป็นครู จึงไม่สามารถร่วมเดินทางเข้าป่าได้ เพราะเขาทำงานในระบบราชการ แต่สีเผือกยังเข้าร่วมกับกลุ่มต่อต้านเผด็จการอยู่ในลักษณะการจัดตั้งซึ่งจะมีพวกที่แฝงอยู่ในเมืองสายในเมือง จะทำงานด้านการเมือง เขาทำงานจนได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาในเขตป่าเขา สีเผือกมีชื่อจัดตั้งใช้เรียกขานกันในกลุ่มว่า สหายครูเขาคอยดูแลพวกที่จะเข้า ออกจากป่า คอยส่งเอกสาร ส่งเสบียง รับผิดชอบพวกที่จะเข้าเมือง พอถึงเวลาสอนหนังสือก็จะไปสอน เวลารับผิดชอบด้านนี้ก็รับผิดชอบไป สีเผือกมีอัลบั้มทั้งอัลบั้มรวมและอัลบั้มเดี่ยวกว่า ยี่สิบ อัลบั้ม สอง อัลบั้ม สยามเมืองยิ้มปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อัลบั้มนี้ได้รับอิทธิพลมาจากผลงานก่อนหน้านี้คือ อัลบั้มเด็กปั้ม นับเป็นการทำงานต่อเนื่องของศิลปินอย่างสีเผือก เป็นเพลงสไตล์ช่าช่า เพลงโด่งดังในอัลบั้มนี้คือ สยามเมืองยิ้ม เสียงอีสาน ตาหอรุ่ง กาแฟชีวิต และเดือนเพ็ญสอง สาม อัลบั้มไอหินพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ต้นฤดูฝน เป็นอัลบั้มที่ดนตรีและแนวแน่นขึ้นกว่าเดิม สร้างชื่อให้กับคนด่านเกวียน เช่น เพลงไอหิน คนด่านเกวียน เซ็ง วันทอง น้ำ ไอหนุ่มร้อยเอ็ด สี่ อัลบั้ม คนเล่นกลพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผลงานเพลงในชุดนี้มี คนเล่นกล กุหลาบปากสัน บินเดี่ยว คนธรรมดา ความรักและเธอ ห้า อัลบั้ม ไอโขงพศ สอง พันห้าร้อยสามสิบ บทเพลงที่รู้จักกันดี ลอยลมบน ล้างสิ้น ไอ้โขง นางแบบ และคนด่านเกวียน หก อัลบั้ม คนหัวขวดพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพลงหลากแนวในชุดนี้ เพลงที่โด่งดังเป็นที่รู้จักคือ รถไฟสายปาดัง การะเกด แปดสิบแปด คนหัวขวดและหินอ่อน เจ็ด อัลบั้ม ขาประจำพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อัลบั้มชุดนี้มีเพลงน่าฟังเช่น จอมขวัญ ยากูซ่า ขาประจำ ไอ้แสบ และเสี่ยวซานพราน แปด อัลบั้ม อยากรวยเป็นร้านพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชุดนี้ได้เชิญเอ็ดดี้แห่งวงซูซู มาร่วมเล่นเบสกีตาร์เพลงกุหลายปากสัน อำนาจศิลาเกตเล่นเปียโนเพลงชาวนาอะไร และเสี่ยวอีสานหลังจากอัลบั้มชุดนี้ สมาชิกดังเดิมที่เคยร่วมงานกัน ต่างแยกย้ายกันไปทำงานส่วนตัว เพลงเด่น ชาวนาอะไร ตาหอรุ่ง วันทอง กุหลาบปากสัน เด็กปั๊ม และเสี่ยวอีสาน เก้า อัลบั้ม เสน่ห์น้ำจันทร์พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นอัลบั้มที่รวบรวมงานเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับสุราทุกเพลง สิบ อัลบั้ม สมพรปากพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผลงานเพลงเด่น สมพรปาก อยู่ดีกว่าตาย จอนนี่โคราช เย็นวายโยม คำล่า จอมขวัญ และพริกป่น สิบเอ็ด อัลบั้ม ไผ่ร้อยกอพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชุดนี้มีเพลงเพราะมากมาย เช่น หญิงสายผู้จุดประกายฝัน ให้เธอ ก่อนจาก ตีนติดดิน สาวเวียงจันทร์ และโคกเซ็ง สิบสอง อัลบั้ม สะแดวแห้ว มีงานเพลงสะแดวแห้วที่พยับแต่งให้ ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวเกี่ยวกับชีวิตสีเผือก สิบสาม อัลบั้ม พ่อขุนร้องไห้ เพลงเด่นเช่น เพลงพ่อขุนร้องไห้ อยากมีเมีย ชายนิรนาม เสียงพิณอีสาน เคยฟังลาว คิดถึงแม่ และปีกรัก สิบสี่ อัลบั้ม ลาวแหลงใต้ เป็นอัลบั้มที่ทำเนื้อร้องเป็นสำเนียงใต้ ได้อาจารย์ยงยุทธดำศรี และมานะบุญช่วยมาช่วยแต่งให้ เพลงเด่น ไม่ปลือ ลาวแหลงใต้ ต้นยาง บานไม่รู้โรย หยาดฝน เรียนรัก น้องสามและหนุ่มสาว สิบห้า อัลบั้ม หัวใจแหว่ง ประกอบด้วยเพลง เสี่ยวปนลาว หัวใจแหว่ง น้ำค้าง ฉากสุดท้าย ห่วงใย กอเดียวกัน สังคมเก่า ธาตุแท้ และรักทรมาน สิบหก อัลบั้ม น้ำชีวิตพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาทิเพลง สาวใต้ สอนอ รักเมีย น้ำชีวิต ยิ้ม จอมขวัญ บานฉ่ำ และนางฟ้าอรชร สิบเจ็ด อัลบั้ม ไอดินกลิ่นฝันพศ ส องพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีเพลง หนุ่มหนองคาย สาวแวมไพร์ หนุ่มลำไยสาวสตอ วิมานดิน แม่ย่านาง ดิ้นรน เงา นิยายน้ำเน่าและคนพเนจร แปด อัลบั้ม หวานใจข้าวเหนียวพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพลงเอก เพลงหวานใจข้าวเหนียว วิวาคนจน โสดไม่ต้องเสียว วันฟ้าใหม่ สมปอง หัวใจเสรี นิยามรัก คุณนายตื่นสาย สร้างรัก และสาวภูไทย ผลงานรวมฮิตอัลบั้มประวัติศาสตร์ อัลบั้มอันปลักพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นการรวมเพลงฮิต เช่น คืนรัง เดือนเพ็ญ ก่อนจาก ให้เธอ ดวงจำปา กุหลาบปากสัน เชียงของ สะแดวแห้ว ตาหอรุ่ง ชายชรา ชาวนาอะไร และวันทอง อาจารย์สีเผือกนอกจากจะทำงานเพลงเพื่อชีวิตได้ดี สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลังได้แล้ว ตอนเป็นครูก็เป็นครูที่ดีของศิษย์ด้วยนี่คือ ยี่สิบห้า ปีที่อยู่ในวงการเพลงเพื่อชีวิต มีควรแก่การจดจำตลอดไป